นี่เราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับพี่ มีลูกค้ามาดูรถที่เต็นท์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่แม่ขออนุญาตครับ วันนี้ลูกค้ามามาดูรถหรือว่ามาทำอะไรครับที่เต็นท์ครับ มาตรวจแบล็คลิสต์เอออันนี้ของลูกค้าได้คุยกับเซลล์ไว้มาก่อนแล้วไหมหรือว่ายังไม่ได้คุยกับใครมาหรือว่าติดต่อติดติดตามทางเพจทางอะไรมาไหม
ทางทางเพจครับ
อ๋อมีเซลล์หรือยังตอนนี้
ก็เซลล์ปลาน้อยครับ
อ๋อนะครับเซลล์มาน้อยเดี๋ยวให้เซลล์ตรวจเครดิตให้ อันนี้ของลูกค้าดูรถตัวไหนครับ
อีซูซูครับ
ก็ให้ใครเป็นคนซื้อ นะลูกค้าลูกค้าซื้อเองนะครับโอเคเดี๋ยวรอดูประวัตินะครับรอดูประวัติแล้วก็อาชีพเอกสารก็ให้ให้เซลล์ดำเนินการเนาะนี่ครับเดี๋ยวพามาดูรถ อันนี้จะเป็นมังกรสาขาดงลิงนะครับ ก็รถด้านด้านหน้าก็จะมีเนี่ยครับขึ้นขึ้นข้างบนมาอ่า เรามาดูตัวนี้ อ่า <laughs>
สาขาดงลิงไงมันก็ไม่มีลิงสักตัวเลยเนี่ยเดี๋ยวมันลิงให้ก็ได้
นี่ตัวนี้ครับก็เป็น
เออ
Toyota Revo สี่ประตูนะครับ ตัวนี้ Z Edition นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่า
เขารู้แล้วราคาเท่าไหร่เขาอยากรู้ว่าสาขาพี่มันดียังไงถึงต้องมาดงลิง
เออดียังไงต้องมาดงลิงสาขานี้มีสาขาเดียวไม่มีไม่มีสาขาสาขาไหนเหมือนที่นี่เลย
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดปีดง
สองไม่มี
ไม่ไม่มีเพราะมันมีดงลิงเดียวเออ
ก็ดันช่วยทุกคันดันทุกเคสนะครับผมก็เรามีทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านนะครับ
เออ เออ
ทุกๆเคสที่มาที่นี่นะครับ ก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ผ่านหมดเลยอ่าก็คือ
ในสามสิบหลัก
อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ลูกค้าช่วยผมด้วยอ่าเพราะว่า <laughs> ส่วนมากเราผ่านหมดทุกเคสนะอ่า
แล้วส่วนน้อยล่ะ
ส่วนน้อยส่วนน้อยก็คือก็จะมีแบบว่าเอกสารไม่ครบบ้างนั่นนู่นนี่บ้างไง
อ่ะก็คือพูดง่ายๆก็คือไม่ผ่าน
<laughs> เอาจริงๆว่าผมอ่ะอยากให้ผ่านทุกคันเลยนะ
เออ
มาสิบเคสมาร้อยเคสเนี่ยผมอยากให้ผ่านทุกคันเลย
แล้วผ่านกี่คัน
ถ้าตอนนี้นะ <laughs> ตอนนี้มาร้อยเคสตอนนี้สาขาผมได้สิบสามคัน
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นน่ากลัวว่ะร้อยเคสร้อยเคสว่ะร้อยเคสต้องได้สักหกสิบคันสิ
ไม่ไม่ ร้อยเคสนะผมตอนนี้สถิติได้อยู่ห้าสิบขึ้นเนี่ยโอ้ถือว่าดีละ
ดีแล้วนะครับผม
แต่ผมอยากได้สักร้อยเคสมาเลยเคสสักเก้าสิบห้าคันเนี่ย
เก้าสิบห้าคัน
ใช่
จัดไปพี่โอเคเต้นท่าโดสาขาตรงนี้หน่อยเขามีท่าประจำสาขาเนี่ย
ใช่ ท่าประจำสาขาใช่ไหมอ่านี่
เออ ท่าไหนท่าไหน
ผมไปเรียนรู้มาถ้าไม่ถ้าไม่เสียเสียไปเต้นกับพี่เมืองไทยแกจะเอามือคาดหัว
มึงจะเต้นกี่โมงเนี่ย
เอาตอนนี้แหละนี่แหละนี่แกจะเอามือคาดหัว แล้วก็ย่ำเท้า แล้วก็แบบนี้ ปั๊บปั๊บแล้วก็ใส่ไปใส่มา
เต้นกูไม่มีคนดีๆเลยเสียเสียรีบกลับมาเต็นท์นั้นรั่วหลุดหมดแล้ว เอ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมมังกรทุกๆสาขาหรือใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ทางนี้มังกรดงลิงนะครับผมเดี๋ยวเจอลูกไก่ในกำมือ